แต่งตัวสวยโชว์หลังขาวๆออกงานเลยค่ะสำหรับเต้ย จรินทร์พร บอกว่าแซ่บได้ เพราะคนคุยอย่างหนุ่มเจโตไม่ว่าค่ะ เผยรักครั้งนี้ดูไม่หวือหวา เพราะว่าหมอดูทักว่าไม่ให้เปิดตัวแต่ดันโดนนักสืบโคนันในโซเชียลจับได้ซะก่อนค่ะ ถึงอย่างนั้นแล้วเธอก็ยังขอไม่โพสต์รูปคู่ดีกว่า อยากศึกษาดูใจกันไปก่อน แม้กระทั่งเพื่อนๆก็ยังไม่ได้เจอตัวนะคะ เพราะว่าเขินค่ะ
ยังไม่ได้พาไป
เออก ล้าพาไปไหมอะ
ยังไม่กล้า
เหมือนเพื่อนบอกว่ารออยู่นะรอแบบที่เราพร้อมพาไปเปิดตัวกับเพื่อนเลย
เขิน ก็เดี๋ยวไว้พาไปค่ะ
แต่ทุกคนก็เคยเจอแล้วตอนในกองละคร
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นก็แบบยังแบบไม่ได้พูดอะไรเลย
ที่อยู่ในกองละครคือเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้
ไม่รู้ค่ะ
มารู้ตอนหลัง
ไม่มีใครรู้แต่ไม่ได้บอกใครเลยก็แบบเพราะว่า
แล้ว เออ
เอาจริง ๆ ก็คืออยากจะคุยไปเรื่อยๆให้แน่ใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเออไม่ได้คุยแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ แต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะพูดไปหมดแล้ว
วันนั้นในกองอ่ะคือเราจะต้องคีปคูลแบบยังไงไม่ให้เพื่อนจับได้ เออ
ก็ทำเป็นนิ่งๆ ใช่เพื่อนก็แบบแซวแซวแซวอะไรอย่างเงี้ย
และอัปเดตกันต่อเนื่องค่ะกับเรื่องบ้านที่เขาใหญ่ เจ้าตัวก็บอกว่าบังเอิญไปเจอแล้วก็ถูกใจ รวมถึงราคาก็น่ารักเลยซื้อเอาไว้ไปพักผ่อนค่ะ แต่เป็นบ้านเก่าเลยต้องรีโนเวทใหม่ทั้งหมด คาดว่าต้นปีหน้าน่าจะได้ไปนอนพักผ่อนได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ